ไอ้นี่ไปไหนแล้ว
ได้ไหมหรือว่าโอเคแล้ว
เดี๋ยวเอาข้างในนี่ อ๋อยังไม่เย็นลูกเพิ่งบ่ายเอง
กอดข้างหลังดิ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงวาดก่อนวาดเขียนก่อนเนาะเดี๋ยววาดเสร็จแล้วค่อยเจาะ
สวยนี่ไงจะมีเหมือนกันแล้วเพล่ามีเหมือนมามีเลย
เอาไหมเอา3รูเลยไหม
เฮ้ย
รู้เรื่อง รู้เรื่อง ลูกแม่ลูกแม่ เดี๋ยวสิเดี๋ยวจุดก่อนจุดวาดก่อนวาดก่อน
เพล่าอยู่เฉยๆ
นั่งนิ่งๆก่อนเดี๋ยววาดก่อนเดี๋ยวมันไม่สวยนะเอาเข้ามาหน่อยเนาะ
ซื้อยังซื้อหมากยังเกะหมอ ไม่มีหมาก ไปซื้อที่ไหนวะหน่อยหมากอะ
หมากในตลาดไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้ว
มีร้านเดียวในตลาดอ่ะ
โอ้ my god
โอ้แล้วมันจะมีเหรอป่านนี้
เออนี่ได้
อ๋อเดี๋ยวยังไม่ปิดลูกป้ายไม่ได้จุดที่พอใจเลยหนูต้องอยู่นิ่งๆก่อน เอายังหนู
แม่ได้ยังลองดูดิตา
ลองหันดู
เวลาหันมาหามามี
ต้องมองสองฝั่ง
เหมือนข้างนี้จะต่ำกว่าข้างนู้นหน่อย
ต่ำกว่าใช่ไหมเอาขึ้นใช่ไหมเอาขึ้นเดี๋ยวลูกยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังวาดก่อนระบายหูก่อนระบายหู
ยังวาดไม่เสร็จเลย
แททูก่อน
ขึ้นข้างบน ไงไปไหมเอาใหม่ค่ะ
แล้วเป็นขายดีไหมล่ะทองตอนเนี้ย
เงียบ พอขายได้แต่ว่าไม่ถึงจะดี ช่วงลงใหม่ๆอ่ะขายได้พี่การ เดี๋ยวนะเดี๋ยววาดใหม่นะลูกนะมันยังไม่สวย โอเค
ไอ้249วันนั้นจะมาอยู่ว่า
โอ้โห245นะต่ำสุดอ่ะ
แล้ว
น้องแค่ขยับ
เวลาอยู่เฉยๆนะ นั่นไง
มันสูงไปว่ะ
ยากข้างนี้วาดยากมาก
เอาออกเนาะคิดดีน่าเอาออกมันสูงไปเนาะพี่ว่า
เอาข้างเดียวก่อนแล้วกัน
ไม่ได้เดี๋ยวไม่สวยต้องมีสองข้างเนาะ
ต้องอย่าหันไปหันมาค่ะ
อาเจล่าดูกระจกก็ตบมือไปอีก
เอาสองเอาตกลงเหรอสองข้าง
ดูคนสวยในกระจก กระจกวิ
เวลาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันมีให้ดูเดี๋ยวมันมีให้ดู
จงบอกข้าเธอ
สวย
ที่สุด
นั่งเฉยๆก่อนจี้ ไหนดูจี้เอาให้มามีดูหน่อย สวยยังโอเคแล้ว
ฝั่งนี้สวย
โอ้แล้วใช่ไหม
โอเค
สวย
โอเคแล้วเริ่มมา
น้องค่ะน้องนิ่งๆนะคะยืนข้างหลังแม่จับลงไว้ก็ได้ค่ะ
หนูนั่งนิ่งๆนะห้ามสะบัดห้ามสะบัดห้ามนิ่งเนาะ
อันแรกเขาไม่รู้หรอก
อันแรกเขาไม่รู้นั่งนิ่งๆนะลูกนะ
แล้วดูกระจกไว้นี่ดูกระจกไว้
หันกระจกไม่ต้องหันตามมือพี่เขานะ
ไม่ต้องมองตามนะหนูนั่งนิ่งๆนะอึดไว้ทีเดียวเสร็จเลย
หนึ่งสอง
สาม
โอ้ย สวยดูนี่ตกใจเสียงนี่ดู
มามีก่อนมามีก่อน
นี่ดูอุ้ยอุ้ยสวยอ่ะดูสิ ว้าวเอลซ่า
น้องแล้วกล้ามเนื้อหนักเวลาร้องไห้
เอลซ่า ดู
ใครทำหนู
อุ้ย
ใครทำหนู
อ้าวมันไปติดอยู่ได้ยังไงอ่ะฮะ
สวยอ่ะ อุ้ย มันมีได้ยังไงอ่ะ
อุ้ยมันวิ่งไปติดอยู่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
อุ้ยสวยเดี๋ยวบอกคุณยายจ่ายตังค์เลยนะคะ โอเคไหมอุ้ยเก่ง very good โอ้ ตกใจเสียงตกใจเสียง
ค่ะคุณแม่ค่ะ
อีกอันนึงอีกอันนึงเดี๋ยวไปเซเว่นแล้วเดี๋ยวไปเซเว่นแล้ว
อ่ะติดอีกอันหนึ่งลูกติดอีกอันหนึ่งอ่ะโอ้ติดอันเดียวอันเดียวโอ้
ไปเซเว่นแล้ว
แป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
น้องนิ่งๆเนาะ
ไปเซเว่นแล้วไปเซเว่นแล้ว
หนูจับหนูช่วยจับหัวไว้อย่าให้เขาหันไปหันไม่คิดดีน่าจับหัวไว้ลูกจับ
โอเค จับหัวน้อง
อย่าให้น้องหันไปหันมา
อ่ะนิ่งๆนิ่งๆค่ะ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
นิ่งๆ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ค่ะ
แป๊บเดียวโอ
ถ้าไปจับเขาจะแบบไอ้นี่ไง
้ แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บ
แป๊บเดียวไปเซเว่นแป๊บ
ค่ะนิ่งๆค่ะนิ่งๆค่ะ
เดียวโอ้ นิ่งๆ
นิ่ง
ลูกอมลูกอม
นะไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็ได้
ทำใจทำใจทำใจก่อนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำใจก่อนโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้เอากอดไว้อะแม่อุ้ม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 
นี่ไงดูสิ อย่าจับนี่นี่มามีดู นี่นี่นี่ดู
อ่ะค่ะอ่ะน้องหันนะ
ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บ
สวยแป๊บเดียวจะได้สวยเหมือนกัน
คะแป๊บหนึ่งสวยจังเลย อ่ะแป๊บหนึ่งนะ
จะได้
แป๊บเดียว
คะ
สวยไปเซเว่นแล้วไปเซเว่นแล้วนี่
แป๊บหนึ่ง
โอ้
เซเว่นอยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นี่เดี๋ยวไปเซเว่นไง
โอ้
เดี๋ยวไปเซเว่นแล้วเดี๋ยวไปเซเว่นแล้วโอ
คนดีคนดีไม่ร้องนะลูกนะคิดดีนะจับน้องไว้จับน้องไว้เดี๋ยวน้องวิ่ง
้ แป๊บเดียว อ่ะ
แป๊บนึงนะคะ
โอ้
เหมือนน้องจะกลัวแล้ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้พี่พรช่วยจับแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
อ่ะนิ่งๆนะคะ
แป๊บเดียวเสร็จเลยเสร็จเลยไปเซเว่นอ่ะมามีโอโอก่อนมามี
ไม่กลัวไม่กลัวเลยไม่กลัวไม่กลัว
เออเนี่ยให้มามี
โอโอ
โอ้มันมีโอ้
กอดไว้เออซบซบ
นั่นแหละซบไว้
ซบค่ะ
นั่นแหละ อ่ะพี่พรจับฝั่งหนึ่ง
นี่นะมืออ่ะเดี๋ยวเอามือจับท้ายทอย
อ่ะจับมือน้อง
อ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไว้น้องนิ่งๆค่ะน้องนิ่งๆน้องมือออกนะไม่เจ็บไม่
คุณแม่
นี่
เจ็บ
เดี๋ยวไปเซเว่นแล้วเนาะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
เดี๋ยวไปเซเว่นแล้ว
เนี่ยให้อยู่ท่าเมื่อกี้เนี่ยเรามือน้องกอดไว้
เดี๋ยวไปเซเว่นแล้วเดี๋ยวไปเซเว่นแล้ว
โอ้ โอ้
เอาหัวมาเอาหัวมา
โอ้ โอ้
นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวค่ะ
อ่ะเร็วเร็วอุ้มอุ้มอุ้มเร็ว
อุ้ยเดี๋ยวสร้อยแม่ขาดเดี๋ยวสร้อยแม่ร่วง
อุ้ยมันจะ
โอ้แรง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แรงโอ
โอ้โอเค
แม่ให้แม่อุ้มไว้เมื่อกี้แล้วหันหน้ามาทางนี้
้
โอ
แรงเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
้เดี๋ยวกัน เยอะ เค
หันมาลูกหันมาหันมา
มาเดี๋ยว
ไปเซเว่นไหม
ให้นิดนึงนะคะนิดนึง
เดี๋ยว
ไปเซเว่
เนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนูยังเจาะไม่ได้
นไหม ไปไหมคะ
ข้างเดียวไม่สวยนะ
อีกข้างเดียวเดี๋ยวไม่สวยนะ
นี่ต้องเหมือนคุณแม่
อันนี้นี่มานี่มามามีนั่งตรงนี้
มามีนั่งมามีนั่งเอากด
มามีนั่งด้วยมามีเจาะด้วยมามีเจาะด้วย นี่เห็นไหมกินน้ำกินน้ำหน่อยโอ้
ไม่เจ็บนะ
เหงื่อแซกเลย
ยายไม่กล้าดูเลยเว้ย
เอาละ นี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่า
อ่ะเร็ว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 โอ
ไม่
มามีมีตั้ง3รูเลยนะไม่เจ็บหรอก
้ นี่เดี๋ยวไปเซเว่นนี่เซเว่นอยู่นี่
ไปนู่น
ไม่เอาไม่เอาโอ้
อย่าไป
นี่ไงเดี๋ยวมามีซื้อให้สองชิ้นโอเคไหมคะ
เซเว่นอย่าไปเซเว่น
เดี๋ยวมามีซื้อให้สองชิ้น
ไม่เอาหนูไม่เอามือไปจับไม่เอาไม่เอา
นี่เป่าเพียง
อย่าเอามือไปจับนะเดี๋ยวจะยิ่งเจ็บ
อุ้ย เก่ง แล้วนี่มันมีเป่าแล้วนี่ไงเพียงข้างนี้ยังไม่มีเลยอ่ะ เออ เอาให้มามีทำให้เหรอเหรอโอเคมามีทำให้
จ้ะ ให้ คุณแม่ทำเป็นไหมคะทำได้ไหมคะ
อันนี้ไงเดี๋ยวมามีจับนี่ไงมามีทำให้โอเคไหม
เอาแล้วให้มามีจับด้วยเนาะ
โอเคมามีทำมามีทำอ่ะ
เอาน้องอยู่นิ่งๆค่ะให้มามีจับ
อาทิตย์อยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวมามียิงให้ไง ไม่เป็นไร
อ่ะหนู ซบแบบนี้ไว้ซบแบบนี้ไว้อ่ะ
ปล่อยน้องออกปล่อยน้องปล่อยน้อง เร็วๆเข้าเร็ว
เทียร่าเก่งมากเทียร่าเก่งมากเดี๋ยวโชว์ลุงก้อนเดี๋ยวโชว์ลุงก้อนนะลุงก้อนนี่เจาะรูสวย
ลุงก้อนก็มีนะ
ลุงก้อนมีลุงก้อนก็มี
อย่าทำอย่าทำสกปรก
ด้วย
ไปเดี๋ยวไปซื้อของเล่นร้านนี้แล้วไงจำได้เปล่า ไม่เอาของเล่นแล้วเหรอ ให้มามีทำให้เอาไหมมามีทำให้หนูได้ไหมอย่าไปจับ โอ้โห ไหนดูหูสิคะ ชอบไหมคะ น้องชอบหูไหม ชอบต้มหูไหมคะ เจ็บไหม ตอนเจาะเจ็บไหมคะ
ดูเทล่า
ดูเทียร่าแล้วน้องเจ็บไหมเนี่ยหูหนูเจาะเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไหมคะเมื่อวานหนูร้องไห้เพราะอะไรคะ
ให้
ตกใจ น้องตกใจเสียงใช่ไหมคะแล้วน้องชอบไหม